แนะนำเมนูที่ว่าถ้ามาร้านวีแกนต้องลองเมนู signature อะไรของเราเนี่ยที่เราคิดว่าเออน่าจะถูกปากเอาคนไทยแล้วกันเนาะ
แต่ต้องเป็นมัตตบะ เพราะว่ามันจะเรียกว่ากลมกล่อมเลยทีเดียว
ค่ะ
มันก็จะเป็นน้ำจิ้มอาจาร์
ที่ร้านทำเองค่ะ
อืมทำเอง
แล้วก็เราก็จะห่อด้วย
อืม
puff pastry ข้างนอก
ใช่
พี่ปิ้นเขาจะทำไส้มัตตบะเอง มันจะแบบเป็นฟิวชั่นหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะลูกค้าจะชอบอะค่ะ
อืม เมนูต่อไปแนะนำคือ First Kiss ครับ เป็นอาหารก๋วยเตี๋ยวเป็ดแห้งก๋วยเตี๋ยวคลุก
ใช่
จะนึกถึงจูบแรกสมัยที่เราย้อนกลับไปเป็นวัยรุ่นเนาะพอกินปุ๊บคำแรกปั๊บ
แรกเลย
feel มันจะแบบจูบแรกมันหวานหอมมันนะ
<laughs> ล้อเล่น
เหมือน
ก็เลยตั้งให้มือ
ค่ะเหมือนจูบแรกเขาเป็นคนตั้งชื่อทั้งหมดค่ะ
เออเหมือน ใช่
เออมันใช้เป็ดอะไร
เขาทำมาจาก soy protein เขามาแปรรูปมาแต่งกลิ่นแต่งรสแล้วก็
มันก็จะเป็น smoky smoky
smoky แล้วเราไปย่างให้มันหอมให้มันกรอบนอกนุ่มใน เมนูหนึ่งที่จะแนะนำเป็นกันนันเป็นสลัด เป็นเทมเป้ แล้วก็เต้าหู้ไปกับ sweet potato อะดามะเมะแล้วก็คีนัวเพื่อสุขภาพ แล้วก็ไปกับ peanut sauce
อืมและข่าวว่ามีหอยทอดด้วย
หอยทอดนี่เป็นใช่ยัง
ยังทำอยู่ใช่ไหม
ยังทำค่ะ
ทำอยู่เป็นเมนูกลางคืน ตัวหอยทอดนี่ก็ใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งมันผสมกันเป็น
อืม
base นะฮะแล้วก็ส่วนตัวหอยเนี่ยเราใช้เป็นกุ้งวีแกน
เราแยกอาหารกลางวันกลางคืนนะคะ
ถ้าเป็นเมนูไทย inspire หอยทอดข้าวยำนี่เราขายตอนเย็นสี่โมงจนถึงสองทุ่มครึ่งวันพุธจนถึงวันเสาร์ครับ
จนตลอด เราจะมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าจากต่างถิ่นนะคะค่อนข้างเยอะเมลเบิร์นจะเยอะมากเป็นพิเศษ
ใช่
มันเป็นแบบจุดมุ่งหมายหลักๆของร้านเหมือนกันนะ ที่เราอยากจะให้เป็นนะคะ การที่เราหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์หรือว่านมวัวเนี่ยมันก็ช่วยเรื่อง environment ด้วย คนที่มากินเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เป็นวีแกนล้วนนะคะ มันก็จะมีเป็นคนที่เขารักสุขภาพ เรามี community ของเขาเขาจะมาทุกๆ เดือนเดือนละครั้งเขาจะมาเล่นบอร์ดเกมกันตอนกลางคืน
ใช่ บอร์ดเกมกัน
ตรงนี้เต็มเลยค่ะ
สี่สิบคน ห้าสิบคนจะเป็น meeting ของวีแกนบริสเบนก็คือจะมากินของเรา
อืมค่ะค่ะ ใช่